ตอนปุ้ยลุ่ยกับทีมอเวนเจอร์พิทักษ์หมู่บ้าน ณ อีก multiverse หนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และรอยยิ้มของเพื่อนๆปุ้ยลุ่ยกับพวกองค์ดักโกโก้ และป๊อกป๊อกใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความสุข จนกระทั่ง วันหนึ่งท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มก้อนเมฆดำลอยต่ำ และมีเสียงคำรามดังมาจากป่าลึก สัตว์ประหลาดยักษ์ตัวหนึ่งเดินโผล่ออกมาด้วยท่าทางน่ากลัวมันเหยียบพื้นจนแผ่นดินสั่นสะเทือนใบหน้ามันดุร้ายดวงตาเปล่งแสงแดงฉาน อาร์คสัตว์ประหลาดคำรามลั่นทำเอาชาวบ้านวิ่งหนีกันอลหม่าน การรวมทีมฮีโร่ ปุ้ยลุ่ยก้าวออกมายืนกลางลานหมู่บ้านดวงตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ทุกคน ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องปกป้องบ้านของเรา ทันใดนั้นเพื่อนๆก็มารวมตัวกันอย่างพร้อมเพรียง กัปตันปุ้ยลุ่ย สวมชุดสีน้ำเงินพร้อมโล่เวทมนต์ลายดาวห้าแฉกสีทองเป็นหัวใจหลักที่คอยปกป้องทีม โอ่งนักสู้หมัดขนม ตัวกลมอุ้ยอ้ายแต่มีกำลังมหาศาลยามกินขนมขนมแต่ละคำยิ่งเพิ่มพลังหมัดให้แรงขึ้น ด็อกเตอร์ดักนักวิเคราะห์วางแผน พกสมุดเวทมนต์และกล้องพิเศษที่สามารถจับการเคลื่อนไหวของศัตรูได้ โกโก้นักเวทแห่งเข็มทิศ ใช้เข็มทิศเวทมนต์ที่สามารถเรียกแสงลม และชี้ไปยังทางรอด ป๊อกป๊อกเจ้าเสียงพลัง แม้ตัวเล็กแต่เสียงป๊อกป๊อกสามารถกลายเป็นคลื่นพลังผลักศัตรูได้ ปุ้ยลุ่ยยกโล่ขึ้นสูงแล้วตะโกน พวกเรา ทีมอเวนเจอร์ปุ้ยลุ่ย การต่อสู้เริ่มต้น สัตว์ประหลาดคำรามแล้วพุ่งเข้ามาด้วยฝีเท้าแรงกล้า ปุ้ยลุ่ยรีบกางโล่ป้องกันแสงพลังงานที่สัตว์ประหลาดยิงออกมาถูกสะท้อนกลับไป ปุ้ยลุ่ยตะโกน ทุกคนระวังด้วย พลังทำลายล้างร้ายแรงมาก องค์กัดขนมในมือหนึ่งคำใหญ่แล้วพุ่งไปข้างหน้า ถึงตาของเราแล้ว หมัดสายขนม หมัดอัดเข้ากับขาของสัตว์ประหลาดอย่างจัง เจ้าสัตว์ประหลาดโดนหมัดโอ่งทำให้มันเซถอยหลังไปหลายก้าว ถึงเวลาของฉันแล้ว ดักวิเคราะห์ข้อมูล และเปิดสมุดจดสายฟ้าแลบเขียนด้วยมือสั่นๆ จุดอ่อนมันอยู่ที่ตา เราต้องทำให้มันมองไม่เห็นชั่วคราว โกโก้ได้ยินรีบยกเข็มทิศเวทมนต์ขึ้นท้องฟ้าเสียงวูวู ลมแรงพัดมาพร้อมแสงวาบเจิดจ้า โกโก้ยิงเข้าตาของสัตว์ประหลาดจนมันร้องลั่นอา เสียงป๊อกป๊อก เมื่อสัตว์ประหลาดหลับตาป๊อกป๊อกก็กระโดดขึ้นฟ้า ป๊อก เสียงตะโกนกลายเป็นคลื่นพลังผลักจนสัตว์ประหลาดล้มลงกับพื้นหมู่บ้านสั่นสะเทือนอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะความน่ากลัว แต่เป็นชัยชนะที่กำลังใกล้เข้ามา ชัยชนะและบทเรียน ปุ้ยลุ่ยวิ่งไปยืนตรงหน้าสัตว์ประหลาดยกโล่ขึ้นแล้วพูดเสียงดังแบบนี้ทั้งวันยังได้ พลังที่แท้จริงไม่ใช่แค่ความแข็งแรง แต่คือการที่เรายืนหยัดไปด้วยกันต่างหาก สัตว์ประหลาดพ่ายแพ้ลุกขึ้นค่อยๆเดินกลับเข้าป่าไปอย่างสงบ ชาวบ้านโห่ร้องก้องไปทั่วทีมอเวนเจอร์ลุยจงเจริญ โอ่งยิ้มกว้างหยิบขนมอีกชิ้นขึ้นมาเคี้ยว ฮีโร่ก็หิวเหมือนกันนะ เพื่อนเพื่อนหัวเราะกันเสียงดังป๊อกป๊อกก็ตะโกนป๊อกป๊อก เหมือนเป็นเพลงแห่งชัยชนะ นับแต่นั้นมาไม่ว่าหมู่บ้านจะมีภัยอะไรเข้ามาทุกคนก็มั่นใจว่าตราบใดที่มีกัปตันปุ้ยลุ่ย และทีมอเวนเจอร์อยู่บ้านของพวกเขาก็จะปลอดภัยเสมอ